สวัสดีครับผม ซี พี ยู นะครับวันนี้ผมมาแจกคลิป Strike Hub v.2 Auto Farm Bounty เนาะนะครับ Bounty ก็คือค่าหัวจุดสลัดนะครับเพราะสคริปต์ตัวนี้เป็นตัวฟรีนะครับ ซึ่ง เอ่อสคริปต์เนี่ยอ่ะสัตว์ทำไมกูลอยได้ อ่ะเอาอะไรเนี่ยโป้ อ่ะ ไม่ใช่โปรนะครับจะไม่รันโปรเลย ก็คลิปตัวนี้เป็นของ Strike Hub v.2 เป็นตัวฟรีนะครับสคริปต์ตัวนี้นะสามารถมาได้ที่ Strike Hub v.2 Discord หรือว่าตัว เอ่อช่องสคริปต์ฟรีของผมนะครับ แล้วแต่เนาะว่าใครจะเอานะครับ แต่ก็เข้าเข้า Discord เขาก็ได้นะเพื่อดูข่าวสารอะไรต่างๆอัปเดตเนาะ นะครับ นะครับก็ ขอลดเสียงนิดนะครับ เพราะว่าไอ้พวกนี้มันปล่อย skill กันเอ่อซึ่งเงื่อนไขของมันก็คือการใช้ได้แค่ฝั่ง pirate เท่านั้น ตอนนี้ผมก็ฝั่ง pirate เนาะฝั่ง pirate นะครับ เป็นสีแดงหมดไฟแดง นะครับ แล้วก็อัพสัตว์แค่ปืนเท่านั้นห้ามอัพ skill อย่างอื่น ก็คือเนี่ย stat ปืนตามผมนะครับ โอ้ยสัตว์ นะครับก็เอ่อห้ามใช้ผลโลเกียทั้งหมดนะครับ ผมก็ใช้ผล love เนาะ ผลผลผลโลเกียคือผลอะไรเดี๋ยวผมจะแยกผมจะผมจะแยกหมวดหมู่ให้ อันเนี้ย เอ่อ natural เนี่ย เนี่ยพวก natural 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 element นี่คือโลเกียนะเนี่ยอันนั้น natural นี่คือพารามีเซียก็คือไม่ใช่ผลโลเกียนะครับ แล้วก็ใช้อันนี้ได้ด้วยเนาะแต่ว่าขออย่างเดียวก็คืออย่าให้เป็นเอ่อ elemental นะ นะครับ แล้วก็อย่างก็คือใช้ได้แค่โลกสามตอนนี้ผมอยู่โลกสามนะครับ โลกสามตอนจุดเกิดก็จะลักษณะเป็นอย่างนี้เนาะนะครับ กับโลกเก่าก็ใช้การไม่ได้เนาะ นะครับ แล้วก็อย่างอื่นก็คือห้าม set spawn ไว้ที่เอ่ออะไรเนี่ย on the sea หรือปราสาทกลางทะเลปราสาทกลางทะเลเนี่ย ตรงนี้คือประกาศปราสาทกลางทะเลก็คือตรงนั้นนะครับ ส่วนอันนั้นเอ่อ the sea เฮียผมไม่รู้จักนะครับ ไม่รู้มันคืออะไรนะส่วนตัวก็เซตไว้ที่นี่นะครับ เพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวดู เนี่ย เนี่ยโฮโฮโฮเนอร์เนี่ยเข้าของ marine นะครับ ก็คือเราล่าได้ก็ฝั่ง marine เออเราก็ได้ก็ฝั่ง pirate นะครับ marine ล่าไม่ได้เนาะ นะครับ ก็ โดยการใช้งานเนี่ยก็ต้องมี krnl หรือ เซฟ เอ็กซ์ นะครับ ตอนนี้เนี่ยเมื่อเมื่อวานเนี่ยประมาณกี่โมงไม่รู้จำไม่ได้เป็นประมาณศูนย์ศูนย์แล้วอย่างนะครับ ก็คือมันเอ่อตัว Roblox อัปเดตเนี่ย นะครับทำทำให้เอ่อ เซฟ เอ็กซ์ และ krnl อัปเดตเนี่ยอัปเดตนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย เซฟ เอ็กซ์ อัปเดตแล้วนะ แต่ว่าเอ่อทางด้านของ krnl ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะอัปเดตแล้วหรือเปล่านะครับ เพราะว่า มีน้องๆเขามาร้องกันนะครับว่า krnl ทำไมเรารับไม่ได้ นะครับ นั่นแหละนะไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ทำการ copy มานะ นะครับ copy มาใส่ นะครับแล้วก็เงื่อนไขก็คือ option เอากด option มาเปิดอันนี้นะแล้วก็ allow เพจเปิดก็แล้วแต่นะครับถ้าเปิดมันก็จะเอ่อตัวเกมลื่นนะ ก็เปิดไปก็ได้นะครับแล้วก็กดโอเคมาแล้วก็กดย่อแท็บไป แล้วก็เข้ามาในทางด้านของตัวไฟล์ตัวรันของเรานะครับ krnl ก็ใช้ได้เหมือนกันนะก็มีไฟล์เหมือนกันนะนะครับก็เข้ามา เปิดนี่ new นะครับ สร้างมา ชิบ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 เซฟ krnl ก็ krnl ก็เข้ามาไม่สอน krnl นะแต่ว่าจะจะสอนวิธีการ setup เบื้องต้นเฉยๆนะ krnl ก็เนี่ยวางนี้ไปแล้วก็ option ก็ เปิดอันนี้ไปนะครับเปิดนี้เสร็จก็ ใส่ข้างใน นี่ อย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยจบนะครับแล้วก็ใช้แล้วก็ทำตามขั้นตอนต่อไปได้เลยนะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการ เอ่อตอนนี้น่ะครบแล้วใช่ไหมตัวเงื่อนไขต่างๆนะครบแล้วนะ เอ่อแล้วก็ต้องมีเอ่อทางด้านของปืนนะครับปืนที่เราผมแนะนำเนี่ยก็คือคาบูชะคาบูชาเนี่ยยิงรัวมากเลยนะครับเดี๋ยวให้ดู จะไม่รัวอย่างที่คิดแต่ว่าเอาจริงนะมันเป็นปืนปืนที่รัวที่สุดนะ damage ประมาณสี่ร้อยบวกๆนะครับ เดี๋ยวดูนะคาบูชานะ เอาแต่ถ้าเป็นทางด้านของปืนเอ่อปืนพิษมันปืนที่อะไรวะ แป๊บนะครับ อ๋อสัตว์ปืนพิษหายเออนี่นี่นี่ไรเฟิลไรเฟิล เห็นไหมเนี่ย cooldown นานนะ เห็นไหมเนี่ย นะครับ ถึงมันจะมีพิษก็เถอะแต่ว่าถ้าเขามีใครคิดสังเกตก็ ต้มนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เอาตามผมดีกว่าคาบูชะนะครับดีสุดคาบูชะคาบูชะอ่ะประมาณนี้เสร็จแล้วทำไงต่อนะครับครบแล้วนะของครบนะอ้าวสัตว์แม่มือก็เป็นงี้ไอสัตว์มันก็ทำท่าเหี้ยอะไรอ่ะ <laughs> ครบแล้วนะก็เอ่อ เอ็กคิว ไปเลยนะครับ แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะรอตัวสคริปต์เนี่ยมัน delay นะครับ นี่ spawn delay นะยี่สิบ second นะครับ นี่นะครับ สามารถปรับตั้งค่าได้นะ spawn delay เนี่ยแต่ว่า เอ่อแนะนำยี่สิบเพราะว่าเวลาเข้าโหลดเกมแต่ละรอบเนี่ยคือมันเสียเวลา มันนานนะครับ แล้วก็ time to hop เนี่ยก็คือเป็นเวลา hop serve นะ นะครับ เป็นเวลา hop เซิร์ฟนะครับ นี่ก็เป็น shooting เป็นความสูงต่างๆ อ้าวเหี้ย bug นะ bug เฉยเลย ก็ ถ้ามันติด bug เนี่ย hop เซิร์ฟ ได้เลย แนะนำให้ hop ดีกว่า นี่กดตรงนี้รัวๆไปก็ได้ นะครับ บางทีเนี่ย บางทีมันก็จะมีช็อตที่ มันไปทำการฆ่า เอ็น พี ซี นะไปให้ เอ็น พี ซี ฆ่าเนี่ย บางทีมันก็ไม่ติดนะครับ ไม่ติดก็ทำการ hop เลย ขอปิดเสียงเลยละกัน เพราะว่าเพลงโจรสลัดของไอ้เจ้า Blox Fruits เนี่ย มันมีลิขสิทธิ์นะครับ ทำให้ผมเนี่ย เอ่อ ไม่ได้ตังค์ เออ ทำคลิปมาเพื่อเหี้ยอะไร ไม่ได้ตังค์ เชื่อเหี้ยนะครับ เห็นไหมเนี่ย ภาพมันจะไม่โหลดนะครับ มันจะมี มันจะมี delay ยี่สิบวิเนี่ย กว่า กว่าเราจะมาเนี่ยเหี้ยนะครับ ไม่ต้องเลือกฝั่งเองก็ได้นะ แต่ที่อยากให้ ที่อยากเลือกเพราะว่าอยาก ขี้เกียจรอไงนะครับ เห็นไหมเนี่ย มาใต้ตีนเหมือนเอ็กนอนเลย <laughs> นะครับ แต่ แต่ตรงด้านของสไตล์เนี่ย เอ่อ ที่มันแตกต่างกับเอ็กนอนก็คือ มันไม่ใช่ตัวฟรี โง่เหี้ยไม่เปิดพีพี นะครับ ก็แตกต่างกับสไตล์ก็มันไม่ใช่ตัวฟรี เอ่อ เอ็กนอนเนี่ย มีแบบไม่มี bug นะครับ เรียกว่าตอนหน้าค่าหัวเนี่ย มันจะไม่มี bug แต่ว่าทางนั้นเนี่ย อาจจะมี bypass ไม่ติด bypass teleport bypass god mode ไม่ติด แต่ไอ้นั่นน่ะก็คือชัวร์ ชัวร์ว่ายังไงก็ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ ตามที่บอกไปว่าทำไมถึง แนะนำให้ใช้นอน <laughs> แต่ก็นั่นแหละตัวฟรีนะ ไอ้น้องๆเนี่ยที่อยากได้กันเนี่ย อยากแบบค่าหัว สิบ เอ็ม เสกมังกระปอมทะเลมามันหนุกๆนานๆนะ นะครับ skill ไม่ต้องกดนะ มึงกดไปมันก็ไม่โดนอะไรเหี้ย เอออย่ากดเลยเหี้ย <laughs> เสียเวลา กด change player คือก็เป็นแบบเปลี่ยน player ได้แล้วนะ เออ นี่ตัวอย่างของการ ติด bug reset ซะไอ้เหี้ย อืม อืม <laughs> เออ change ใหม่แม่ง ถ้าเป็นอย่างเงี้ยทำไงก็บอกแล้วว่ามัน bug บ้าง bug บ้าง ก็กด hop เซิร์ฟไปนะ ค่าหัวมันก็ช่างหัวมัน เราเราจะมา เราจะมาแนะนำทางด้านของ info นะ info ล่าค่าหัว นะครับ info เนาะ รอรอรอเราเข้าเกมเราเข้าเกม นะครับ เราเข้าเกมไปเนาะ สามารถ เอ เอฟ เค ได้เลยนะครับ แต่ว่าเซิร์ฟ X เนี่ยคือมันจะ เอ เอฟ เค ได้ไม่เกินสิบชั่วโมง ประมาณสัก ไม่แน่ใจแต่มันไม่เกินสิบชั่วโมงมันก็จะ crash นะครับ เนื่องจากปัญหาบางอย่างก็ crash หมายถึงออกเกมตัวโปรแกรมไม่ปิดด้วยเออ very good ไม่ไรใช่ เห็นไหมเนี่ยมันเลือกทีมเองนะไม่ได้กดเลยอะไรเลยนะครับอ่า info ก่อนขอพูดเรื่อง info เอ่อไซครับเอ่อตัว bounty farm เอ่อ your bounty นี่คือ bounty ของเรานะครับ อันนี้คือเวลาณตอนนี้ตอนนี้ผมอยู่ในสี่โมงเย็นเอ่อวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ เอ่อ earth earth bounty เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวฆ่าตัวนี้ได้เอ่อนะเดี๋ยวจะมีหลอดนะนี่หลอดเลือดนี่หลอด stamina แม่งนี่ผลปีศาจแม่งเลี้ยวแม่งเผาแม่งเนี่ยเหี้ยเนี่ยค่าหัวแม่งเนี่ยเห็นไหม earth earth bounty นี่คือค่าหัวที่เราได้รับจากการฆ่าพวกแม่งทั้งเซิร์ฟนี้นะครับเนี่ยเวลาฆ่าทีมันจะบอก info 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 เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออเนี่ยเฮีย เนี่ยครับ แนะนำว่า change player ไม่ต้องไปกดนะแม่งกดบางทีมันก็ bug ไอ้เหี้ย นะครับ เพราะว่าถ้าฆ่าแล้วเนี่ยเหมือนแบบเหมือนก็แบบโอ้ไอ้เหี้ยกูฆ่าแม่งไม่ได้ มันก็จะ hop ไม่ไม่ไม่ hop เหี้ยอะไรมันจะ change player เองนะครับเห็นไหมนะมันจะ change player เอง เนี่ย พวกเวียดนามนะครับพวกพวกกินหมาไอ้พวกเวนอ่ะไอ้พวกไอ้พวกเหี้ยเนี่ย สัตว์แม่ง ไอ พี เกลื่อนเซิร์ฟเนี่ย หนึ่ง ไอ้เหี้ยเมื่อวานเจอทั้งเซิร์ฟเลย ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะฉันไม่มาแล้วไม่ เลือดแม่งไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องได้เล่นไรสัตว์ ขอแคปไว้ก่อนนิดนึง ครับ ลองให้ เอ็น พี ซี ตีนะ นี่ อืม อืม นะครับ เอาประมาณนี้แล้วกันสำหรับสคริปต์เออสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ใครที่สนใจสคริปต์ตัวนี้ก็ Discord ผมและ Discord Strike Hub v สอง นะครับ ลิงก์ Strike Hub Discord Strike Hub v สอง ก็อยู่ตรงเมนปักหมุดเลยเนาะครับสำหรับใครที่สนใจนะส่วนนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายเนาะ